สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องตอต้น ชาแนล นะครับ มื้อนี้พี่น้องสิพาพี่น้องไปรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ชีวิตของน้องทับทิมและก็แม่ค้ำคูณนะครับ น้องทับทิมนี้เป็นน้องควายนะครับ ที่เฮาเลี้ยงไว้นะครับ หลังจากที่น้องคลอดมาแล้วประมาณเกือบ2อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพัฒนาการของน้องว่าน้องจะโตขนาดไหนเนาะ โอเค ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องทับทิมค่ะ หนูชื่อน้องทับทิมค่ะ
น้องทับทิม
หนูอายุได้ประมาณ 10 กว่าวันค่ะ
10-20 วัน
หนูเกิดเมื่อวันที่ 27 ค่ะ เพิ่งผ่านมาได้ 10 วันนิดๆเองค่ะ นั่นคือแม่ของหนูนะคะ
สวัสดี ว้ายลุกขึ้นแล้ว
แม่ของหนูชื่อแม่คำคูณค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขี้แตก <laughs> ขี้แตกทั้งคู่เลย
ตดแตก ควายตดแตก
อะไรกันเนี่ย
หนูตดแตกเลยค่ะลูก ควายตดแตกพี่น้อง ต้องทับทิมตดแตก
อ้าวคำคูณ เราต้องพูดเลย
สวัสดีค่ะ หนูอยู่คอกค่ะ หนูอยู่คอก หนูอยู่คอกค่ะ
ว้าย
หนูเข้าคอกแล้วค่ะ แม่แม่ เอ้ยเอ้ย
วายทำไม ทำไม ทำไม
หนูอยู่คอกค่ะ จมูกหนูก็นุ่มๆค่ะ จมูกหนูยังนุ่มอยู่เลยค่ะ หนูชอบเลียแขนค่ะ นั่นเห็นไหม
ไม่มันเลียมือ มันเลียไปทั่ว
หนูชอบเลียแขน
เลียแขนเลียขา
แม่หนูก็ยืนเล่นอยู่ข้างหลังค่ะ
ยืน
หนูเป็นเด็กดื้อค่ะ ชอบเลียแขน
ไม่ดื้ออย่างเดียวเราปวดขาทั้งวันเลยค่ะ
หนูชอบเดินเล่นค่ะ
เดินเล่นอะไรคะหนูพี่เห็นนะทุกวันเนี่ย โอ้โหวิ่งไปใส่คนแล้วก็วิ่ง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 แม่กินหญ้าอยู่ก็ไปเหยียบกองหญ้าเขา
มากับน้องนาเดีย
สวัสดีค่ะ
น้องนาเดียมาเล่นกับน้องคำโกน้องทับทิม
อะไรเหรออะไร
น้องทับทิมกา
โผล่หน้าออกมาด้วย โผล่หน้าออกมาด้วยว้ายมาทางนี้มา
น้องทับทิมกาโอ้ย อันนี้จะเป็นมุงลวดโอ้มุงอัน มุงกันยุงเพิ่นเด้อพี่น้องทุกคน
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอ้าย จะเลียแขนฉันเหรอ
น้อง
สร้อยคอ
มีคิ้วมี คอสีขาวกับ
มีสร้อยคอแล้วก็กำไล
ใส่ถุงเท้า
แล้วก็ข้อกำไลด้วย น้องใส่กำไลด้วยนะพ่อต้น
น้องทับทิมคนดื้อ
แต่เหมือนน้องใส่เสื้อคลุมเลยอย่างตัวน้องสีทอง
เพิ่นมักเลียแขนพี่น้อง โอ้ยโอ้ย มาเลียทำไมล่ะลูก หืม มาเลียเฮ็ดหยัง
น้องจะดมกลิ่นโดยการเลียเลียแล้วก็จะดมกลิ่น
เอ้า เอ้า อีหนูทับทิม
โอ้ยเขาเปื้อนหมดเลย
เล่นกับพี่นาเดีย
หนู
คอกอยู่ข้างบ้านนะพี่น้องเลี้ยงเพิ่นไว้ อยู่ข้างบ้านเอา <laughs> อยู่ข้างบ้านเดี๋ยวนะ
ขายเขาอีกแล้ว
ขายขำตลอดเลย
เสียงหัว
<laughs> อยู่ข้างบ้านนะจ๊ะ <laughs>
ว้าย
โอ้ยยุ
ตกใจหมดเลย
งกัด
ตกใจหมดเลย โอ้ย จะเป็นเลี่ย
แม่ค้ำคูณก็มองดูอยู่ก็แม่ค้ำคูณกินหญ้าท้องมึงทีละพี่น้อง ท้องเฮ็ดเอ็ดเปียดอยู่
นี่ดูสิหนูจะจับสร้อยคอน้อง โอ้โหฉันจะเป็นเจ้าชายใส่สร้อยคอเฮ้ยฮัลโหลเธอสร้อยคอเธอมันใหญ่ เธอไปปรับคอลงใหม่นะ เข้าใจไหม
พามาส่องดูอัปเดต
เอาหัวเข้าไปน้อง
พามาอัปเดต น้องทับทิมนะครับหลังจากที่ถ่ายคลิปไปพี่น้อง
เอาหัวเข้าไปสิ
ว่าเนาะตั้งแต่ถ่ายคลิปตอนมื้อเกิดของน้องเนาะเราก็บ่ได้มาอัปเดตอีกเลย มาที่นี่ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า น้องโตขึ้นแล้ว
น้องโตกว่ามุนแคนอีกอะโตไวกว่า แต่น้องมุนแคนเราไม่ได้ถ่ายคลิปนะออกก่อน
น้องโตขึ้นแล้ว
ไม่ได้กินเล็บซ้ำ เสียดายขายไปแล้วอะไร
น้องทับทิม
ไปถ่ายยังอยู่ทางบุญ
น้องทับทิม
อยู่ทางบุญ
ทับทิมเอ้ยเอ้า เอ้า
นี่นางทับทิมค่ะ
น้องเลียมือ พี่บ่า น้องทับทิมเลียมือ โอ้ย จะเลียมือเห็นยังลูก
ทุกคนจะเอาหัวเขาคอก เฮ้ย ฮัลโหล
โอ้ย จะกัดเหนียว มันจะกัดเหนียวพอตนนะเดียว
แล้วก็ให้มันกัดไปเถอะ
น้องทับทิมจะกัดเหนียว โอ้ยเลีย
น้องทับทิม
เลียคือจังหมาเลียอันคนนี่พี่น้อง นะ
ทุกคน
นะ
น้องทับทิมเป็น
ลิ้น
ขนนุ่มมาก
อีหมา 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 อีหมาทับทิม อีหมาทับทิม เลียทำไมลูก
เหมือนน้องใส่เป็น
เบิ่งคิ้วเพิ่นติล่ะพี่น้อง คิ้วนางมีคิ้วสีขาวเลยนะ
แต่ตอนนี้คงไม่ขาวๆมากเพราะว่าเล่นโคลนไม่ได้ล้าง
นางไปเล่นขี้ตม นางชอบเล่นขี้ตมพี่น้อง
ถ้าไม่เล่นก็เกือกอะไรแบบพวก
นางชอบวิ่ง
อันนี้
วิ่งเล่นวิ่งหนี
ไม่วิ่งหนีจะวิ่งมาใส่ด้วย
เรียกทำไมลูก
โอ้ยตึ๊ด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 นอนบน
กัดมือกัน
เอ้า อย่าให้มันกัดสิล่ะ ทำไมต้องกัดนะครับที่ทำไมไม่กินเข้าไปเลย
อย่ากัดมือติละลูก มันกวนคน มันกวนคน อีมันหมาทับทิมนี่มันกวนคนเลย
อะไรเนี่ย
น้องทับทิม สวัสดีแฟนคลับหน่อยสิลูก น้องทับทิม หันหน้ามานี่ลงมา หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่
ว้ายจะกัดกล้อง
หันหน้ามานี่วาย เบิ่งลิ้นมันพี่น้อง หันหน้ามานี่ เอ้ย เอาคอออกมาทำไมลูก เดี๋ยวมันจะติด ไปเอาเข้าไป หรือมึงจะเอาไปให้เลียเอา
ไม่
อย่ากัดแขนกันติหรอ
อุ้ยเสียง
แสบบ่ลูก แสบบ่เลียแขนคนนี่หือ หืออีหนู เขาก็กำลังจะออกนะทุกคน
มันออกแล้ว
เขาออกได้เยอะแล้ว ดุดไงล่ะ
หนูบ่เคยเห็นควายมันเอาตีนข้างหลังมาเกา
มันก็เก่าตัวละ
เลี่ยแขนมามีมันก็เลี่ยหมู
คลิปนี้ไม่มีอะไรพิเศษนะจ๊ะทุกคน
มีแต่คลิปขายคำ
<laughs> มีแต่คลิปขายขำแล้วก็มาอัปเดต ค
นั่นกินนมแล้ว
วามน่ารักของน้อง ไหน
ต้นปูด
ตื่นขึ้นมากับโต๊ดปูดเลย ไปที่เราไปกินนมลูก ไปกินนม
ไม่
ไปไหนกินนมโชว์หน่อยสิ
กินตัวตัวเองให้เลียแล้ว นี่ค่ะสร้อยคอน้องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เอาไปถ่ายอะไรแขนนู้นล่ะ นี่สร้อยคอน้องจะอยู่บริเวณตรงนี้ โอเค จะเอาสร้อยคออีกเหรอไม่ไปซื้อให้แล้วนะ
<laughs>
อะเลียเลียเลีย น้องถ้าบางครั้งน้องก็จะคิดว่าไม้เนี่ยมันเป็นแขนใช่ไหมเพราะมันกลมๆว้ายตกใจตกใจ แล้วคราวนี้ น้องก็จะคิดว่ามันเป็นมือหรือแขนของคนน้องก็จะเลียไม้
น้าวมากัดมือพ่อต้นอีกแล้ว กัดมือพ่อต้นอีกแล้ว ยังลูก พี่
แขนอยู่ข้างตาเซอร์ไอเด็กตาเซอร์เอาหัวเข้าไป
เอ้า
ต้องการกินนมแม่
ไปกินนมแม่ลูก
แต่ถ้าเกิดว่าน้องอยู่คนเดียวใช่ไหม หนูจะสังเกตได้ว่าตอนนั้นหนูอยู่ครัวแล้วน้องอ่ะไม่ได้สังเกตมาที่ครัวคราวนี้มันก็วิ่งเลย วิ่งเตะขี้เตะอะไรถ้าวิ่ง
คลิปนี้ก็พามาดูความน่ารักของน้องๆ
ตดปูด หางสีดำแต่ตัวสีทองนะคะเหมือนน้องใส่แบบว่าเป็นชุดคลุมอะค่ะ ทองทองแล้วก็ข้างล่างจะเป็นขาวๆมันใส่กางเกง กับเสื้อขาวเลย
ไปโอเคคลิปนี้ก็จะลาพี่ๆแม่ๆ ป้าๆพี่น้องทุกคนไปแล้วนะจ๊ะ
ทับทิมเธอเป็นคนเปิดกล้องทำไมเธอไม่เป็นคนมาปิดกล้อง ฮะ
สวัสดีค่ะป้าๆเดี๋ยวหนูจะลาไปแล้วนะคะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
หนูจะไปกินนมแล้วหนูจะนอนแล้วนะคะป้าๆยางเซยพี่น้อง
ไปแล้ว ไม่นอนหรอกค่ะหนูจะไปวิ่งเล่นค่ะ นู่นไปกินน้ำแล้ว
โอเคนะครับพี่น้องโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวลาไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์
โอเคค่ะ
กด รูปหัวใจ กดติดตามให้ต่อต้นชาแนลด้วยนะครับลาไปแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทับทิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องทับทิมปาปิดมุ้งให้น้องหน่อย
ไปแล้ว บ๊ายบายสวัสดีจ้ะ อะไรบ๊ายบายนะคำคุณ